สวัสดีครับท่านผู้ชมเอาเนาะมื้อนี้เราจะมาเล่นเกมกับอันน้องๆเล็กๆเนาะถือว่าอันใครชนะก็ได้รับรางวัลเนาะท่านผู้ชมเราจะมาเล่นเล่นเกมกับอันเล็กๆน้องๆท่านผู้ชมเล่นม่วนซื่นนำกันเนาะก็จะมีอันน้องๆสี่ห้าหกท่านเนาะท่านผู้ชมถือว่าจะเล่นเกม เกมอะไรก็คืออันตามอันในหิน A B C เนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่าอันเขาจะเล่นให้อันทุกคนในมวลในชื่นนำกันกับบรรยากาศยามหนาวแบบนี้เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราอันจะไปเบิ่งกัน ว่าจะเป็นแนวเนาะถือว่าอันให้ยืนอยู่จำจังหวะเนาะท่านผู้ชมว่าเขาอันจะทำอะไรหรือไม่เนาะเอายืนซื่อๆอยู่เด้อยืนซื่อๆอยู่ก่อนเนาะถ่ายรอบๆเขาเบิ่งก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะเอาจะมีมีคำด้วยเนาะเขาเนาะโอ้ยติ๊กมาอยู่ทางหนาวอ่ะติ๊กเนาะอันนี้อยู่อืม
ติดเราแล้ว
ถือว่าท่านผู้ชมเฮ็ดอันหนาวเลยเนาะบรรยากาศเนาะวีออกคนหนึ่งออกแล้วคนหนึ่งออกบอบอติ๊กติ๊กออกออกก่อนออกก่อนเออเข้ามาคำออกคำออกเออเอ
อีนุ่นเนี่ยจากบอกนี่กัน
เออ ถือว่าเล่นได้ดีอยู่นะครับท่านผู้ชมวีซีเนอะวีโอออกออกออกเอาถือว่าออกไปเบิดให้โอกาสให้โอกาสไปเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ให้โอกาสวีก็ต้องอันตัวกลางครึ่งเนาะวีเออถือว่าเล่นเมื่อกี้ก็ให้โอกาสเนาะ
บ่หัน
เอเออเอ ถือว่า
<laughs>
วีซีเออได้ดีเนาะถือว่าสมองเขาคิดไวเนาะวีวีออกออกนี่ออกเท่านั้นเอามาสามคนเดี๋ยวสามคนเออเอามา
ก็สลายอยู่น่ะ
อืมเอ
ก็สลายอยู่
อ้าวซาเนาะแต่ก็ให้โอกาสไปเนาะท่านผู้ชมเนาะเอหัวออกยังสองคนเนาะท่านผู้ชมเนาะถือว่ายังสองคนวีเออเอเออวีซีวี โอ้ยเด็กน้อยเนาะก็ถือว่าให้โอกาสไปเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมเนาะ สี่
มันก็จะ
เออออกเออ ผู้ชนะเนาะถือว่าเนาะ ไล่นางนุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ชนะ เอาท่านผู้ชมหลังจากเล่นเกมแล้วเนาะเฮาก็อันไปแจกย้ายขนมให้น้องน้องน้องเล็กๆเนาะท่านผู้ชม เอาเนาะนางนุ่นเข้ามา ขนมเนาะท่านผู้ชม อืม
สกาหมอ
ถือว่าเฮาก็ให้เออเออเออ
นางปีโป้
เอาขนมนางนุ่นเนาะ
ขับเส้นเลย
เออ เอาอีกควก เหนียว
ยังต้นแน่
เออนี่เนาะ
ปีโป้เลย
กับอันนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะเออ
ขับเส้นเลย
เออเอานางเอิบ ขนมเนาะ
ขอบเจ้าหนึ่ง
เออ
ยังอีกแล้วไหน
ยังอีก เอาท่านผู้ชมเออเนาะถือว่าไล่เออเบิ่งว่ายืนเบิ่งว่า ถือว่าไล่กันไปเนาะคนละอันเนาะจากเล่นหลังจากเล่นเกมแล้วท่านผู้ชมเนาะ เอาเอาคำ
ยังอีกแน่
เออโอเค โอเคโอเคเออท่านผู้ชมได้มือหน้าเนาะท่านผู้ชมเขาจะมาเล่นเกมใหม่กันเลยท่านผู้ชมเราติดตามให้กำลังใจพวกเราเลยครับ
เจ๊ปีโป้คนเลย